สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอกสารที่สำคัญมาก ๆ ต่อการศึกษาไทยนะคะ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ ตัวนี้เป็นกรอบหลักเลยที่วางทิศทางระบบการศึกษาบ้านเรามานานพอสมควรแล้ว
ใช่ครับ ตัวที่เราจะคุยกันวันนี้คือฉบับเต็มเลยนะครับ ประกาศใช้ปี สี่สิบสอง เนื้อหานี่ครอบคลุมเยอะมาก ตั้งแต่ปรัชญาพื้นฐาน ไปจนถึงโครงสร้างการบริหารจัดการเลย
ค่ะ แล้วเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ล่ะคะ
ก็เราจะมาลองสกัดแก่นความคิดสำคัญสำคัญกันครับ ว่ากฎหมายฉบับนี้เขาวางรากฐานอะไรไว้บ้าง มีแนวคิดอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่
มีจุดไหนที่แบบว่าสะดุดตาตั้งแต่แรก ๆ เลยไหมคะ
มีครับ มาตราสี่นี่น่าสนใจมาก เขาให้นิยามคำว่าการศึกษาไว้ว่าเป็นกระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามของบุคคลและสังคม
อืม
แล้วก็เน้นคำว่าการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตด้วยครับ
อ๋อ คือไม่ได้มองแค่การเรียนในโรงเรียนอย่างเดียว
ถูกต้องครับ คือมันเป็นแนวคิดที่กว้างกว่านั้นเยอะเลย
เป็นการวางหลักการที่เปิดกว้างมากเลยนะคะ งั้นเราไปดูที่ความมุ่งหมายหลักกันต่อดีไหมคะ ในมาตรา หก กับ เจ็ด เนี่ย กฎหมายเขาอยากพัฒนาคนไทยไปทางไหนคะ
หลักๆ เลยนะครับ คือต้องการพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้แล้วก็เอ่อคุณธรรมด้วยครับ
ค่ะ ให้สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุข
ใช่ครับ แล้วมาตรา เจ็ด ก็ยังเน้นเรื่องการสร้างพลเมืองที่ดีด้วยนะ ในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ค่ะ ต้องรู้จักสิทธิ หน้าที่ เคารพกฎหมาย
รักษาประโยชน์ส่วนรวม ภูมิใจในความเป็นไทย แล้วก็เอ่อส่งเสริมให้เรียนรู้ด้วยตัวเองตลอดชีวิต
โห เป้าหมายนี่ครอบคลุมจริง ๆ ค่ะ แล้วหลักการจัดการศึกษาล่ะคะ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายพวกนี้ มาตรา แปด มาตรา เก้า มีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
มีหลายข้อเลยครับ ที่สำคัญสำคัญก็เช่น การศึกษาต้องเป็นเรื่องตลอดชีวิตสำหรับทุกคน
อืม
สังคมต้องเข้ามามีส่วนร่วมจัดการศึกษาด้วย
ให้มีส่วนร่วม
ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องความเป็นเอกภาพด้านนโยบาย แต่ว่าการปฏิบัติจริง ๆ อาจจะหลากหลายได้ กระจายไปที่เขตพื้นที่การศึกษาที่ดูแลโรงเรียนในพื้นที่
ค่ะ
แล้วก็ไปที่ตัวสถานศึกษาโดยตรง หรือแม้กระทั่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วย
เรื่องกระจายอำนาจนี่เราได้ยินกันบ่อยนะคะ แสดงว่าพรบนี้ก็ตั้งใจจะให้การจัดการศึกษา มันยืดหยุ่นขึ้น ตอบสนองท้องถิ่นได้ดีขึ้น
ถูกต้องครับ แล้วก็ยังมีเรื่องมาตรฐานการประกันคุณภาพที่ต้องมีครับ
ค่ะ แล้วก็เรื่องครูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่งเสริมมาตรฐานวิชาชีพครู บุคลากรทางการศึกษา แล้วก็การระดมทรัพยากรจากหลาย ๆ ส่วน การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนเลย
ทีนี้มาดูเรื่องสิทธิกับหน้าที่กันบ้างค่ะ กฎหมายให้สิทธิอะไรกับประชาชนบ้างคะเรื่องการศึกษา
มาตรา สิบ นี่สำคัญเลยครับ เขารับรองสิทธิแล้วก็โอกาสที่เสมอกันนะ ในการได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ขั้นพื้นฐาน
ไม่น้อยกว่า สิบสอง ปีครับ ที่รัฐต้องจัดให้
ต้องจัดให้แบบไหนคะ
ต้องทั่วถึงมีคุณภาพ แล้วก็ไม่เก็บค่าใช้จ่ายด้วยครับ อันนี้เป็นหลักประกันสำคัญเลย
อ๋อ ค่ะ แล้วถ้าเป็นกลุ่มที่ต้องการการดูแลพิเศษ หรือว่ามีความสามารถพิเศษล่ะคะ กฎหมายว่ายังไง
อันนี้ก็ครอบคลุมครับ คือให้จัดการศึกษาพิเศษสำหรับผู้ที่มีความบกพร่อง พิการ หรือด้อยโอกาส
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเหมือนกัน แล้วก็ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ด้วย
แล้วเด็กเก่งๆล่ะคะ
ก็มีครับ ส่งเสริมผู้ที่มีความสามารถพิเศษด้วยเหมือนกัน
ส่วนฝั่งผู้ปกครองก็มีหน้าที่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มาตรา สิบเอ็ด กับ สิบเจ็ด ก็กำหนดหน้าที่ไว้ ว่าต้องส่งลูกหลานเข้าเรียนในการศึกษาภาคบังคับ
กี่ปีนะคะ ภาคบังคับ
เก้า ปีครับ ตั้งแต่อายุย่างเข้าปีที่ เจ็ด ถึงย่างเข้าปีที่ สิบหก เว้นแต่ว่าจะจบป เก้า ไปก่อนแล้ว
ค่ะ แล้วระบบการศึกษาที่บอกว่าเปิดให้เรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ย มันมีรูปแบบไหนให้เรียนบ้างคะ
มาตรา สิบห้า กำหนดไว้ สาม รูปแบบหลักๆ ครับ คือการศึกษาในระบบ อันนี้เราคุ้นเคยกันดี มีหลักสูตร มีเวลาเรียนชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็มีการศึกษานอกระบบ อันนี้จะยืดหยุ่นกว่า
อืม
และสุดท้ายคือการศึกษาตามอัธยาศัย คือเรียนรู้ด้วยตัวเองเลยตามความสนใจ
แล้วที่น่าสนใจคืออะไรคะ
ที่น่าสนใจคือกฎหมายเปิดให้มีการเทียบโอนผลการเรียนระหว่าง สาม รูปแบบนี้ได้ด้วยครับ
โห การเทียบโอนได้นี่สำคัญมากเลยนะคะ แสดงว่าเขาตั้งใจจะให้ทุกเส้นทางการเรียนรู้มันเชื่อมโยงกันได้
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วการศึกษาในระบบที่เราคุ้นๆกันนี่เขาแบ่งระดับยังไงคะ
มาตรา สิบหก แบ่งเป็น สอง ระดับหลักๆ ครับ คือการศึกษาขั้นพื้นฐาน อันนี้ก็คือไม่น้อยกว่า สิบสอง ปีก่อนจะไปอุดมศึกษา แล้วก็การศึกษาระดับอุดมศึกษา ซึ่งก็มีทั้งระดับต่ำกว่าปริญญา แล้วก็ระดับปริญญาครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คราวนี้มาถึงเรื่องแนวทางการจัดการศึกษาหรือว่าวิธีสอน มาตรา ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ เน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ
หัวใจสำคัญเลยผมว่าอยู่ที่มาตรา ยี่สิบสอง นะครับ คือผู้เรียนสำคัญที่สุด
อืม คำนี้ได้ยินบ่อยมาก
ใช่ครับ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยเรียนรู้ได้ พัฒนาตัวเองได้เต็มตามศักยภาพของเขา
ค่ะ
การจัดการเรียนรู้ก็เลยต้องเน้นหลายอย่าง ทั้งความรู้ คุณธรรม กระบวนการเรียนรู้ แล้วก็ต้องบูรณาการความรู้ต่างๆ ด้วย
บูรณาการเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็ตั้งแต่เรื่องตัวเอง สังคม วิทย์คณิต ภาษา ศาสนา ศิลปะ อาชีพ คือครบเลยครับ ต้องส่งเสริมให้คิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา เรียนจากของจริง รักการอ่าน แล้วก็เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาด้วย
ร่วมมือกับที่บ้านชุมชนด้วย
ใช่ครับ อันนี้ก็สำคัญมาก การร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน
หลักการผู้เรียนสำคัญที่สุดนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนกระบวนทัศน์เหมือนกันนะคะ จากเดิมที่อาจจะเน้นครูสอนมาเป็นเน้นที่ตัวผู้เรียนแทน
ถูกต้องครับ ทีนี้มาเรื่องโครงสร้างการบริหารจัดการในหมวด ห้า อันนี้ดูจะซับซ้อนนิดหน่อย สรุปภาพรวมให้ฟังสักนิดได้ไหมคะ
ได้ค่ะเอ่อถ้าให้สรุปภาพรวมง่ายๆ ก็คือ มีกระทรวงศึกษาธิการที่กำกับดูแลการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวะ แล้วก็มีกระทรวงอว หรือกระทรวงการอุดมศึกษา ดูแลระดับอุดมศึกษา
ค่ะ มีองค์กรกลางที่วางนโยบายภาพรวม อย่างสภาการศึกษา แล้วก็อย่างที่บอกครับ เน้นกระจายอำนาจการบริหารจัดการลงไปที่เขตพื้นที่การศึกษา แล้วก็ตัวโรงเรียนหรือสถานศึกษาโดยตรง
ตามมาตรา สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็เปิดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามมาตรา สี่สิบเอ็ด กับภาคเอกชน มาตรา สี่สิบสามถึงสี่สิบหก เข้ามามีส่วนร่วมจัดการศึกษาได้ด้วย
โดยรัฐก็ยังกำกับมาตรฐานอยู่
ครับ รัฐมีหน้าที่กำกับมาตรฐาน แล้วก็ให้การสนับสนุนด้วย
ค่ะ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย เรื่องมาตรฐานกับการประกันคุณภาพการศึกษา
ใช่ครับ อันนี้อยู่ในหมวด หก กำหนดให้มีระบบประกันคุณภาพเลย ทั้งภายในและภายนอก ตามมาตรา สี่สิบเจ็ด
ภายในภายนอกต่างกันยังไงคะ
ประกันคุณภาพภายใน ก็คือตัวสถานศึกษาเองกับหน่วยงานต้นสังกัด ต้องจัดทำระบบนี้ขึ้นมา ทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็รายงานผลทุกปี เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารไปเลย มาตรา สี่สิบแปด
อ๋อค่ะ แล้วภายนอกล่ะคะ
ส่วนภายนอกก็มีสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา หรือที่เราเรียกกันว่าสมสนะครับ เป็นองค์กรภายนอกทำหน้าที่ประเมินคุณภาพอีกที มาตรา สี่สิบเก้า
เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพโดยรวม
ถูกต้องครับ
สรุปแล้วพรบการศึกษาแห่งชาติ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี่ วางรากฐานที่สำคัญไว้เยอะมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องการพัฒนาคนแบบองค์รวม การเรียนรู้ตลอดชีวิต ความเสมอภาค การมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย การกระจายอำนาจ แล้วก็การประกันคุณภาพ
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้เป็นหลักการที่ส่งผลต่อระบบการศึกษาที่เราเห็นเห็นกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยแหละครับ
เป็นกรอบที่กำหนดทั้งโครงสร้าง โอกาส แล้วก็มาตรฐานต่างๆ ในวงการศึกษาไทยเลย
ใช่เลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้สุดท้ายนี้มีประเด็นอะไรชวนให้คิดต่อทิ้งท้ายไว้ไหมคะจากหลักการที่เราคุยกันมาทั้งหมด
อืม
โดยเฉพาะเรื่องการศึกษาตลอดชีวิตที่พรบนี้เปิดกว้างมาก ทั้งในระบบนอกระบบตามอัธยาศัย แล้วก็ยังให้เทียบโอนกันได้ด้วยตามมาตรา สิบห้า ก็น่าคิดต่อนะคะว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ ทุกวันนี้เนี่ย เส้นทางการเรียนรู้ทั้ง สาม รูปแบบนี้ มันได้รับการส่งเสริมหรือว่าเชื่อมโยงกันหรือว่าถูกให้คุณค่าทัดเทียมกันมากน้อยแค่ไหนแล้ว
อืม นั่นสินะครับ
แล้วเราจะสามารถต่อยอดเจตนารมณ์ตรงนี้ ให้มันเกิดผลเป็นรูปธรรมมากขึ้นไปอีก ได้อย่างไรบ้าง ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ